ด่วนหลังแพรวพราวโพสต์ FC ฝั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถึงขั้นตอบกลับด่วน
สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านทุกคนค่ะ มื้อนี้อุ้มยอดรักชาแนลมีเรื่องมาเว้าสู่พี่น้องฟังอีกแล้วค่ะพี่น้อง ล่าสุดแม่แพรวนะคะ ได้ออกมาโพสต์นะคะ หลังจากที่ได้พาน้องนาริตะไปโรงเรียนนะคะ พร้อมด้วยน้องโตเกียวก็มานำกันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็พ่อบิ๊กนะคะ หรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ได้ไปรออยู่หน้าโรงเรียนค่ะพี่น้อง ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ หรือบอสบิ๊กของเฮาค่ะ เพิ่นก็ได้โพสต์อย่างต่อเนื่องนะคะ ฮู้เลยว่าพ่อบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเฮานี่ค่ะ เพิ่นดีใจและก็ตื่นเต้นหลายๆ เนาะ สิได้เจอลูกที่รักสองคนค่ะ ในระหว่างที่รอน้องนาริตะกับโตเกียวนะคะ พ่อบิ๊กได้โพสต์ว่า นาริตะ ฮอดไสแล้วน้อลูก สิ 9 โมงแล้วเด้อ อีหล่าคำแพง ตื่นสายบ่น้อลูก เพิ่นว่า แล้วก็อีโมจินะคะ สามรูปนะคะ อีโมจิรูปหัวใจนะคะ เห็นแล้วเนาะ บ่งบอกได้เลยค่ะ หัวอกคนเป็นพ่อตั้งหน้าตั้งตารอลูกนะคะ เพิ่นก็สิคิดฮอดหลายล่ะค่ะพี่น้อง หลังจากที่พ่อบิ๊กโพสต์แล้วเนาะค่ะเนาะ FC ก็แห่ให้กำลังใจพ่อบิ๊กคือกันค่ะ เพิ่นก็เข้ามาแซวพ่อบิ๊กว่า รออีกนิดนะคะอีพ่อ ว่าซั่น บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ขอให้ได้เจอลูกสาวนะคะบอส การทรมานคือการรอคอยค่ะ สงสารพ่อจ๋าจัง อยากได้ยินนาริตะเรียกพ่อจ๋า พ่อจ๋า ว่าซั่นค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกคอมเมนต์ของ FC นะคะ เพิ่นบอกว่า เอ็นดูอีพ่อมารับทางลูกที่โรงเรียน ว่าซั่นพี่น้อง เพราะว่าบอสบิ๊กเนี่ยเพิ่นถ่ายรูปนั่งถ่าอยู่ม้าหินอ่อนนะคะเนาะ ถ่าแล้วถ่าอีก ส่องทางแล้วส่องทางอีกนะคะเนาะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ตาเหลือโตนพ่อไก่มานั่งรอลูกสาว เพิ่นว่า ขอให้ได้เจอได้กอดเด้อพ่อไก่เอ้ย เป็นกำลังใจให้นะคะ ทาง FC ก็เข้ามาให้กำลังใจทางบอสบิ๊กหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รัวๆ นะคะเนาะ หลังจากที่โพสต์ได้บ่โดนค่ะ หลังจากนั้นทางนาริตะนะคะ คุณแม่แพรวพราวนะคะ ป้าแจ๋ว แล้วก็น้องโตเกียวนะคะ ก็ได้มาฮอดโรงเรียนนะคะ ทางพ่อบิ๊กเพิ่นก็เข้าไปอุ้มเอานาริตะก่อนเลยค่ะพี่น้อง ทั้งกอดทั้งหอมนี่ล่ะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เซอร์ไพรส์นะคะ คุณแม่แพรวก็ไปอุ้มโตเกียวลงมาจากรถค่ะ คุณพ่อบิ๊กก็บอกว่า อันน้องโตเกียวมานำบ่ เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ยิ้มแหละค่ะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นเนาะค่ะ อันทั้งพ่อบิ๊ก แม่แพรวนะคะ น้องโตเกียว น้องนาริตะนะคะ ก็ได้ถ่ายรูปครอบครัวนำกันเด้อพี่น้อง พ่อแม่ลูกเห็นแล้วแล้วก็ปลื้มใจนะคะ ดีใจนำเพิ่นเนาะ นี่ล่ะค่ะ สายใยนะคะ สายใยคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้มาพ้อกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นั่นล่ะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเกิดหยังขึ้นค่ะพี่น้อง ไปฟังต่อกันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่ถ่ายรูปกันแล้ว คุณแม่แพรวพราวนะคะ ก็ให้คุณพ่อบิ๊กอุ้มลูกๆนะคะ แล้วก็น้องนาริตะก็เข้าไปทางโรงเรียนนะคะ หลังจากเสร็จภารกิจต่างๆแล้วนะคะ คุณแม่แพรวพราวก็ได้โพสต์ลงในเฟซบุ๊กแล้วก็เพจนะคะ ในเพจเฟซบุ๊กนะคะ แม่แพรวโพสต์ว่า ทำหน้าที่แม่และพ่อค่ะ ถ้าพ่อมีเวลาก็มาหาลูกได้ตลอดนะ ต่างคนต่างทำหน้าที่ บางอย่างอาจจะเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ แต่สิ่งที่เหมือนเดิมคือความรักที่มีต่อลูกทั้งสองคนนะคะ มีรูปอีโมจินะคะ แล้วก็รูปชูนิ้วสองนิ้วนะคะ เนาะ แม่แพรวสู้ๆเด้อค่ะ พร้อมลงรูปนะคะ ที่ถ่ายร่วมกัน มีแม่แพรว พ่อบิ๊ก น้องนาริตะ แล้วก็โตเกียวนะคะ ถ่ายรูปร่วมกันนะคะเนาะ แม่แพรวโพสต์ลงค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเกิดอีหยังขึ้นค่ะพี่น้อง FC ว่าจังได มาฟังกันต่อเลยค่ะ FC ทั้งแม่แพรวนะคะ น่ารักมากๆคือกันค่ะ เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ เพิ่นบอกว่า สมบูรณ์ที่สุดแล้วค่ะแม่แพรวพ่อบิ๊ก เป็นภาพที่ทำให้ยิ้มได้มากๆเลยค่ะบอส รักบอสทั้งสองเหมือนเดิม รูปหัวใจนะคะ เป็นภาพที่ประทับใจมากค่ะ รักทุกคน อยากให้ไปเที่ยวพ่อแม่ลูกด้วยกัน คงทำให้ลูกมีความสุขมากๆ คุณพ่อคุณแม่ทำหน้าที่ได้ดีมากเลยค่ะ FC ก็แห่มาให้กำลังใจแม่แพรวนะคะ อันนี้ FC ทางแม่แพรวเด้อค่ะเด้อ ยังบ่เบิดค่ะพี่น้อง มาฟังต่อนำกันเด้อค่ะ เด็กน่าจะดีใจที่ได้เจอพ่อกับแม่อยู่ด้วยพร้อมกันนะ ยิ้มตามเลย หนึ่งภาพล้านความหมาย น่ารักอบอุ่นมากๆเลยค่ะ พ่อแม่ลูกแล้วก็รูปหัวใจนะคะ แม่นเด้อค่ะ ภาพนี่บอกเลยว่าล้านความหมายค่ะพี่น้อง อธิบายออกมาจากใจยังบ่ได้เลยค่ะเนาะพี่น้อง เห็นแล้วปลื้มปริ่มแทนนะคะเนาะ แล้วก็ FC นะคะ เพิ่นก็คอมเมนต์อีกว่า อยากให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม อยากให้บอสบิ๊กกลับมาเป็นครอบครัว พ่อแม่ลูกเหมือนเดิม ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นว่า หลายๆคนหลายๆท่านก็บอกว่ายินดีด้วยนะคะ เห็นแล้วอุ่นใจ เห็นแล้วก็ร้องไห้ตามเลยเพิ่นว่านะคะเนาะ อย่าว่าแต่พี่น้อง FC เห็นแล้วก็น้ำตาคลอค่ะ อุ้มยอดรักชาแนลเห็นแล้วก็น้ำตาซึมน้ำตาคลอคือกันค่ะพี่น้อง เนาะ บาดที่นี่พี่น้อง แม่แพรวโพสต์แล้วยังบ่พอเด้ค่ะ บอสบิ๊กก็โพสต์คือกันค่ะพี่น้อง ต่างฝั่งต่างโพสต์ค่ะพี่น้อง โพสต์ทั้งสองฝั่งเลย มาฟังของทางบอสบิ๊กค่ะ เพิ่นโพสต์ว่าจั่งใดพี่น้อง มาฟังกันค่ะ ทางด้านพ่อบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อค่ะ ลาวก็โพสต์คือกันพี่น้อง ลาวโพสต์บอกว่า อย่าเพิ่งท้อในวันที่ล้ม อย่าตรอมตรมในวันที่ล้า เพิ่นว่า นาริตะแอนด์โตเกียวแอนด์แดด เพิ่นว่าพี่น้อง เพิ่นกะลงรูปพร้อมนำเด้อค่ะเด้อ มีบอสบิ๊กนะคะ แล้วกะน้องโตเกียว แล้วกะน้องนาริตะนะคะเนาะ หลังจากที่บอสบิ๊กโพสต์แล้วค่ะพี่น้อง FC ทางพ่อบิ๊กก็มาให้กำลังใจคือกันค่ะ เพิ่นก็บอกว่า เห็นแล้วอบอุ่นใจ ร้องไห้ตามเหมือนกันพี่น้องเนาะ เพิ่นว่า ดีใจด้วยค่ะ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา พ่อแม่ลูก ดวงตาดวงใจ ว่าซั่นเพิ่นว่า ดีใจกับนาริตะโตเกียว ได้เจอคุณพ่อ น้ำตาซึมตามเลย เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ อบอุ่นที่สุดสายเลือดผูกพันนะ น่ารักอบอุ่นนี่แหละชีวิตพ่อแม่ ลูกเติมเต็มความสุขให้กับครอบครัวค่ะพี่น้อง หลายๆ คนนะคะ พากันนะคะ แห่ชื่นชมคลิปประทับใจ และก็ภาพนะคะ ประทับใจค่ะพี่น้อง หลายๆ คนหลายๆ ท่านนะคะ ก็เชียร์นะคะ เชียร์ให้บอสบิ๊กนี่นะคะเนาะ กับแม่แพรวพราวนะคะเนาะ คืนดีกันค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดก็คอยติดตามกันต่อไปเนาะ แต่ว่าหลายๆ คนนี่เนาะค่ะเนาะ ก็เชียร์อยากให้กลับคืนมาหากัน เห็นภาพนี้แล้วทุกคนน่ะก็บ่คิดบ่ฝันแหละเนาะค่ะเนาะ ว่าสิมีภาพแบบนี้เกิดขึ้นนะคะเนาะ เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ ก็มีกระแสดราม่ากันหลายนะคะพี่น้อง ก็บ่คิดว่าเพิ่นสิได้มาถ่ายรูปนำกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ที่เกิดขึ้นได้เนาะค่ะ เพราะลูกนะคะเนาะ เพราะลูกเท่านั้นนะคะเนาะ บ่น่าเชื่อเลยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คิดว่าแต่นาริตะสิมา บ่คิดว่าแม่แพรวพราวนี่สิพาน้องโตเกียวมานำค่ะพี่น้อง เนาะ ก็ดีแล้วค่ะ บอสบิ๊กเพิ่นก็สิได้เจอเนาะค่ะเนาะ เจอกันเนาะ เพิ่นเห็นลูกเพิ่นก็มีความสุขแล้วค่ะ มีแรงและกำลังใจในการทำงานต่อไปนะคะเนาะ โอ้ย พี่น้อง เห็นแล้วพี่น้องมีความรู้สึกแบบใดคะ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามอุ้มยอดรักชาแนลไว้นะคะ เพื่อว่ามีข่าวสารอัปเดต เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะพี่น้อง สุดท้ายนี้ขออวยพรให้พี่น้อง ร่ำรวยกันทั่วหน้า โชคลาภลอยมาไม่ขาดสาย เงินทองไหลมาเทมาอย่างมากมาย และสุดท้ายขออวยพรให้เฮงๆ รวยๆ ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ